สวัสดีค่ะนักเรียนป หนึ่ง เจอกับคุณครูมาลีอีกแล้วนะคะคุณครูมาลีสอนวิชาประวัติศาสตร์เดี๋ยวไปดูสไลด์ของคุณครูดีกว่าค่ะ สไลด์คุณครูปึ๊บหนึ่งขออนุญาตแป๊บเดียวอ่ะไปที่สไลด์เต็มจอ ขอเต็มจอค่ะ โยโฮ วิชาประวัติศาสตร์ชั้นป หนึ่ง สื่อเล่มนี้ ไป โดยคุณครูมาลีตั้งทางธรรม เรายังอยู่ที่หน่วยที่หนึ่งเรื่องช่วงเวลาการเรียงลำดับเหตุการณ์ ในหัวข้อเรื่องช่วงเวลาในชีวิตประจำวัน ไปดูที่ตัวชี้วัดค่ะ มาตรฐานที่ส สี่จุดหนึ่ง เข้าใจความหมายความสำคัญของเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์สามารถใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์มาวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆอย่างเป็นระบบตัวชี้วัดของเขาก็คือส สี่จุดหนึ่ง ข้อที่สองเรียงลำดับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันตามวันเวลาที่เกิดขึ้น นะคะไปต่อ ช่วงเวลาในชีวิตประจำวันเอ๊ะช่วงเวลาแบ่งกันยังไงเนาะ น่า เรามาดูรูปภาพเนาะรูปแรก เห็นนักเรียนกำลัง เห็นน้องคนหนึ่งตื่นนอนเนาะเสร็จแล้ว อีกรูปหนึ่งอีกภาพหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่เขา กินรับประทานอาหารนะรับประทานอาหารแล้วก็ อีกภาพหนึ่งครูก็เห็นเขาหิ้วกระเป๋ากลับบ้านแล้ว แล้วก็ภาพสุดท้ายคือการนอนเอ๊ะแล้วเขาจะแบ่งยังไงล่ะคะช่วงเวลาแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้ครูจะไป ให้นักเรียนดูวิดีโอของคุณครูดีกว่าเนาะ วิดีโอปึ๊บหนึ่ง ปึ๊บหนึ่งนะคะขอเวลาแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ อ่าวิดีโอของคุณครู คุณครูต้องขอขอบคุณบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์นะคะของสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ครูเต็มจอแป๊บหนึ่งขอให้ครู โชว์เต็มจอก่อน เอ๊ะ ฮัลโหลค่ะเราไปกันเลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้คำบอกช่วงเวลา และลำดับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน น้องๆจะได้รู้ว่าในหนึ่งวันนั้น มีคำบอกช่วงเวลาที่ต่างกัน และแต่ละช่วงเวลา เราก็ทำกิจกรรมที่ต่างกันด้วยค่ะ น้องๆมีกิจกรรมในแต่ละวันกันเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งในหนึ่งวันเรามีช่วงเวลาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างตอนเช้า ตอนสาย ตอนเที่ยง ตอนบ่าย เวลาตอนเย็น ตอนค่ำ และตอนกลางคืนค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาแอบดูพลอยบ้างดีกว่า ว่าในหนึ่งวันพลอยทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ น้องๆ คะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าในหนึ่งวันพลอยทำอะไรบ้าง จะเหมือนกับน้องๆ หรือเปล่า วันนี้เป็นวันจันทร์ค่ะ พลอยต้องไปโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือเหมือนน้องๆ เลยค่ะ ในตอนเช้านี้ พลอยตื่นนอน อาบน้ำแต่งตัว รับประทานอาหารเช้า และเดินทางไปโรงเรียนแต่เช้าเลยค่ะ ต่อมาถึงตอนสาย พลอยและเพื่อนๆ ก็เข้าห้องเรียน และเริ่มเรียนหนังสือค่ะ ในตอนเที่ยง พลอยและเพื่อนๆ ก็ได้เวลาพักรับประทานอาหาร ทุกๆคนกินอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ เพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีค่ะ และตอนเวลาบ่ายก็ได้เวลาเข้าเรียน พลอยและเพื่อนๆ ก็เตรียมตัวพร้อมที่จะเรียนหนังสือกันต่อแล้วค่ะ ในตอนเย็น พลอยกลับมาจากโรงเรียน ก็ได้อาบน้ำและรับประทานอาหารร่วมกันกับครอบครัว ด้วยอาหารที่ครบห้าหมู่ และมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ และทำการบ้านที่คุณครูให้มา โดยมีคุณแม่ช่วยสอนค่ะ และก็ถึงเวลาค่ำนะคะ พลอยและครอบครัวได้นั่งดูโทรทัศน์พร้อมหน้าพร้อมตากัน เมื่อดูเสร็จ คุณแม่ให้พลอยไปอาบน้ำ แปรงฟัน และสวดมนต์ก่อนนอน ส่วนช่วงเวลาดึกนั้น พลอยก็หลับไปแล้วล่ะค่ะน้องๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นกิจกรรมในวันนี้ของพลอยนะคะ เหมือนกิจกรรมในแต่ละวันของใครบ้างหรือเปล่าคะ เล่าสู่กันฟัง น้องๆ คะ อยากทราบว่าในหนึ่งวัน น้องทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ ลองออกมาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าช่วงเวลาในตอนเช้า ตอนสาย ตอนเที่ยง ตอนบ่าย ตอนเย็น ตอนค่ำ และตอนดึก น้องมีกิจกรรมทำอะไรบ้างคะ
จบไปแล้วค่ะ วิดีโอของคุณครู ไปที่สไลด์ของคุณครูต่อนะ ไปที่สไลด์คุณครูต่อปั๊บนะคะปึ๊บ เราจะแบ่งช่วงเวลา ช่วงเวลาของคุณครูปึ๊บหนึ่ง โยโฮอ่า ช่วงเวลาครูจะสรุปเนาะที่ดูจากวิดีโอค่ะช่วงเช้าช่วงเวลาแบ่งเป็นช่วงเช้าอ่ะฮะดูดูดูหน้าคุณครูก่อน อ้าวหกนาฬิกาเห็นไหม นาฬิกาชี้ไปที่เลขหก นะหกโมงเช้าถึงนอนนะนี่ช่วงเวลาเช้านะคะไปต่อ ช่วงเวลาสายดูนาฬิกาค่ะประมาณ นี่ชี้เข็มนาฬิกาชี้เลขเก้านะคะก็คือประมาณ หกนาฬิกาเจ็ดนาฬิกาแปดโมงเก้าโมงนะไปถึงเวลาเก้านาฬิกา ก็เรียกก่อนสายนะคะ ไป ช่วงเวลาต่อไปตอนเที่ยงเข็มนาฬิกาชี้ไปที่เลขสิบสองนะ อันนี้เที่ยงเราทำอะไรรับประทานอาหารแล้วนะคะ ไปหลังจากนั้นเราก็ ไปช่วงบ่ายนะช่วงบ่าย เข็มนาฬิกาชี้เลขหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเอ้ยไม่ใช่ต่อไปเลขที่หนึ่งกับเลขที่สองมีประมาณบ่ายโมงแล้วก็เริ่มเรียนหนังสือนะคะเราเริ่มเรียนหนังสือต่อช่วงบ่ายนะคะไปต่อ อืมช่วงเย็นช่วงเย็นเข็มนาฬิกาชี้ไปที่เลขห้าละช่วงเย็นเราก็กลับบ้านนะกลับบ้านกลับไป อ่า รับประทานอาหารทำการบ้านนะคะ ไปยังมีอีกไหมช่วงเวลา ช่วงเวลาค่ำนะเข็มนาฬิกาชี้จากเลขหก เมื่อกี้นี้ไปเลขเจ็ดเลขแปดนะไปเลขแปดค่ำนะคะ ทุ่มหนึ่งสองทุ่มประมาณนั้นแล้วก็ดูทีวีกับคุณพ่อคุณแม่ทำคุณลูกกับบ้านเรียบร้อยเตรียมตัวอาบน้ำเข้านอนเนาะ มีอีกไหมช่วงเวลาเขายังแบ่งอีกว่าช่วงเวลาตอนกลางคืนนะกลางคืนก็ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วก็เข้านอนแล้วนะคะหมดหรือยังเอ่ย ช่วงเวลาปึ๊บ เรามาสรุปเนาะสรุปง่ายๆว่าดูรูปนี้นักเรียนว่าเป็นช่วงเวลาไหนดีคะ ช่วงเวลาเช้านั่นเองเราตื่นนอนไปรูปที่สองรูปนี้นักเรียนว่าช่วงเวลาไหนคะเนี่ยคุณครูเห็นถาดอาหารแล้วด้วย ช่วงเวลาสายกับเที่ยงนั่นเองนะสายเราไปเที่ยงสายเราเรียนแล้วก็พอเที่ยงเราก็รับประทานอาหารนะคะต่อไปรูปต่อไป เอวครูเห็นแล้วเขาทำไมคะเนี่ยสไตล์อะไร ทำอะไร กลับบ้านนั่นเองคือช่วงเวลาไหนคะบ่ายแล้วก็เย็นบ่ายเราเรียนแล้วเย็นเย็นช่วงเวลาเย็นเราก็กลับบ้านนะคะมีรูปไหมอ่ารูปต่อไปเห็นไหมคะนักเรียนทำไงคนนี้เขาทำอะไรคะ รูปเขานอนแล้วนั่นก็คือช่วงเวลา ค่ำนั่นเองค่ำและก็กลางดึกค่ะหมดหรือยังเอ่ยอ้าวเราไปต่อ ในหนึ่งวันนักเรียนทำกิจกรรมอะไรบ้างตอนเช้าสายเที่ยงบ่ายเย็นค่ำแล้วก็กลางดึกนะคะคุณครูอยากรู้จังเลยนักเรียนทำอะไรกันบ้างเอ่ย บางคนบอกหนูเล่นเกมเช้าหนูเล่นเกมบ่ายหนูเล่นเกมอย่างนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะอ่ะการบ้านของคุณครูงานของคุณครูก็คือให้นักเรียนเล่าเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันตั้งแต่ช่วงเวลาเช้าจนถึงก่อนนอนเล่ายังไงเอ่ย เล่าโดยการถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อ่านักเรียนบางคนบอกว่าโอ้ยยากจังเลยงานแบบนี้เพราะว่าอะไรนักเรียนไม่กล้าแสดงออกเนาะ หลายคนทำไม่ได้อายอายกล้องอายอะไรประมาณนี้นะ ทำมาถึงค่ะค่อยๆพยายามหน่อยเราจะได้ฝึก ความกล้าหาญนะกล้าแสดงออกของเรานะ ถ่ายเสร็จแล้ว ขอบพระคุณครับว่าถ่ายเสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูที่ at at nine at สี่ห้าหก z g n s z นะ บอกชื่อชั้นเลขที่ให้ด้วยนะคะหรือ คิว อาร์ code ของครูเนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็คง สวัสดีเนาะสวัสดีคลิปนี้ก็ อ่า สวัสดี เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ